ร่อนไงแม่อย่างนี้ได้ไหม
อ๋อเขาร้อยเป็นงี้เหรอ
อันนี้กี่ปีอ่ะ
ลองเคี้ยวดู
เฮ้ยสนุกนะแต่ว่าที่มือไม่หยุดเลยอ่ะ
เรารอช้าๆมันจะอยู่ที่สักพัก
คือเจ็บมากแม่จ๋า
ได้อยู่ นิ้วหนึ่งเท่าไหร่วะนิ้วก้อยเหรอ มัน15แล้วมั้งเนี่ย
คนที่ทำได้ยาวที่สุด คือพีเจ ของคุณคือ 15.748 นิ้ว
ไม่แต่ว่าผม
อะไรพูดอะไรเนี่ย
มาเบอร์ไง เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอาพีเจไม่เอา
ไม่เป็นไร
ความยาวมาคือคุณ newchayapak 13.779 นิ้วค่ะ
เฮ้ยผมว่าเขาวัดผิด
ต่อไปคุณไป
มัน13ได้ยังไงวะ
ของคุณเป็นความยาว 11.811 นิ้วค่ะ และคนที่สั้นที่สุดคือ leon
เฮ้ยพี่ไปก็เลยออนวัดกันวะ
ของคุณคือ 10 นิ้วพอดีเลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไอ้นี้ไหมอีที่ทดเลขเนี่ย
แหมชนะปุ๊บขิงทันที
อ้าวเอาไป
มันเป็นได้ไงวะ
งั้นไม่พูดเป็น replay กล้อง
Luca.